ดีไปละแล้วก็นี่ใช่
เองที่ลองดู
ที่ว่าจะตำน้ำพริกเอาทอดไข่แม่ง
ไหม เออเนี่ยนะเนี่ยมือ
มีรูปด้วยเหรอ
ไม่ซื้อข้าวกล่อง
มันไม่ได้พี่
ไม่ใช่เนาะ
คนป่วย
ไม่
เออสวยสวย
มันไม่ได้
มันไม่เข้ากล่องอะไรเงี้ย
เราคำนึงถึงกับว่าเป็น
แล้ว
แต่พวกนั้นมาโน่พูดนะเม้งนะ
ก็ ตามลงจะไปละ
แต่บางทีคนเรามันก็บางทีคนเรา
เออ
อยากกิน
คนป่วยมันก็อยากกินเออลองดูพี่ลอง
อยากกิน
เขาไม่ได้ป่วยเขาไม่
ดูก็ได้
เห็นไหม
ได้ป่วย
ข้าง
เออ
นี่เขาเป็นแค่ว่ากลุ่ม
ข้างโน้นข้างโน้น
แล้วก็เนี่ย
เสี่ยง
อ๋อกลุ่มเสี่ยงเหรอ
กลุ่มเสี่ยง
อีเดาคิดถึงลิง
ของหนูว่า 60 คนน่ะที่เป็นผู้ป่วยอ่ะ
ลิงกำลังแต่ง อันนี้งานอันนั้นเลยอ่ะ
หนักเม้ง
โรงพยาบาลไอวาสนา
ได้เนื้อเลยวันละ
วิ่ง
อ่ะเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้
เป็นร้อยได้น่ะ
ไม่แล้วเขาก็มีญาติเขาเอาทำ
วันละร้อยวันละร้อย
ญาติเขาก็ทำมาส่งด้วย
ส่งเหมือนกัน อืม
นะ
เออ
เปิดมาแล้ว
อีเดา
ขำเหี้ย
อ่าสวยสวย
เออ
เยอะก็ได้ก็ได้
นะ
ฟังคุงกับเกมไง
แล้วก็นี่นะเดี๋ยว
ปัดปัดปัดแก้มอ่ะ แก้มแก้มอ่ะ
นี่ดู
ยุง
คน4 ทุ่มกลับนะ
เออ
พรุ่งนี้ตื่นเช้า
ตื่นเช้ากูไปอีเนี่ยก็ไปไม่
เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ได้ไปตลาดแล้ว
นี่นะ
เออ
เห็นไหม
มันก็โจมันสบายไงมันดิแต่มันสบายไง
นะดูนะ
แกล้งตามมันเชื่อ
คนบ้าคนบอนอนคู่กับทรโขง ฝนตกหลังคาจะรั่ว
แบบ
เออสวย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 
ไอ้ฝนก็ตกซ้ำ
นี่
คิ้วคิ้วคิ้ว
งั้นไม่ได้
คิ้ว
ค่ะ
อีเนี่ยมาอีแพ้อีเบค ใกล้โจมึงโน่นอ่ะเอ้ากูคิดเสียงฝนตกไง
คิ้วคิ้ว
เสียงโกน ไม่โกนเขาร้องเพลงให้เราฟัง
อืม
เห็นไหม เออ
สวย
ค่ะ
แม่เอาโอเปร่า
ตอนเช้าไปยืนตรงหัวหน้าต่างอะตรงหน้าต่าง
รำคาญวะ
สำคัญเฮีย มันจะเอาไป
คานเฮียไง
ก็คุยเล่นแม่
จานบินอะไร
ควรไม่กินเลยเหล้าไม่กินเลยแต่งหน้าเดียวแล้ว
ดาวเทียมบิน
ก็คุยเรื่องขำนะ
ควร
ป้า
บอดเด้อ
อีแค่ไม่ว่างหนูอะ
เนี่ยกระลาตรงเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยว
แก้วกระชนที่ไหนแก้วอยู่
เนี่ยจกตาอีแค่กับตัวดีตัวตกตาแดกบ้างไหมน่ะ
กินอยู่
อีแค่ก็มั่วไม่ค่อยกินอีโยก็มั่วก็ไม่ค่อยกินเหมือนกัน
เปื้อนแล้วเนี่ย
เอา
เรา
ค่ะ
เกี้ยวรอบหมาตัวไหนนะ
เออไม่กินเลย
หมาคู่
ควร ไม่กินได้อีกควร
หน้ามึงแต่ง5 มิติปะเนี่ย
ชนกับคุณพี่
จานลืมหรือเปล่า
มีน้ำเนื้อใช้น้ำลายลบด้วย
ทำลายเหรอ
เออ
ตายแล้ว
เมื่อกี้มึงลบให้กูปะเนี่ย
เติมเติมเติม
ใช่
เบียร์เติมเบียร์เติมเติมเบียร์อ่ะเติมเบียร์
แต่งหน้า5 มิติจัด
โอ้สวยจังเลยวะ
เราคงคุยเราคงคุย
ไม่เจอหน้าโยกับ2 ปีนะโจเนาะ ใช่ไหม
โย
นิวอ่ะ
โย
เออกิ้วคิ้วคิ้วคิ้ว
โอ้
โอ้ไปไหนอะ
แกมั่ว2 ปีกว่าแล้วไม่เจอโย
เวหายไปไหนมาหาเอาจะตัดคลอง
เออ
ไปแล้วแต่แล้ว
โอ้โห
อา
ทั้งหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็
คุณสอสีใครน่ะ
ใต้มันเนาะแล้วอะไรอ่ะ
20
45 บาทนะ
เดี๋ยว
45 บาทด้วยเหรอ
ดินสอเขียนคิ้วนะนิดเดียวมีการขูดนะขูดแล้วก็น้ำเติมนะก็ขา
เออ
โตเลยไม่อยากง
ได้นะ
คิ้ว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 
คอ
โอ้โห
ไม่อยาก
ไฟเข้าตา
โชคดีอะพี่อะไม่ชอบแต่งหน้าไม่งั้นกูก็ออกจากบ้านไม่ได้กูไม่มั่นใจ
ถ้าแกแต่งหน้าพี่แม่แกได้ผัวดีกว่านี้
ยังไง อย่างกับคันสอนพระราม
เดี๋ยวจะซื้อมาให้แต่งหน่อยเลย เดี๋ยวซื้อมาให้แต่งก็ได้
เออกูแต่งไม่เป็น
เคยดูภาพย้อนหลังแต่ตอนที่เขาเล่นกีตาร์นะ คนหล่อขนาดนี้คือแจ็คพอเห็นภาพตัวติ๊ก
โอ้ยเหี้ย
โอ้
การเวลาทำร้ายใจคนจริง
น้ำลายน้ำลาย
ไม่ใช่มันไม่ดูแลตัวเองเม้งมันคิดว่า ไง ถ้าตายก็ตายไงแต่เวลาถึงมันความเป็นจริงอะมันไม่ใช่
ถ้าพูดถึงถ้าแต่ความคิดนะถ้าห
กูไม่คิดว่าจะหาเมียคนอื่นแล้วไงกูคิดว่าเมียคนเดียวไง
นุ่มจะเอาโตนะ
กูไม่ได้คิดว่ามึงจะหา
ถ้ากูคิดว่าหาคนอื่นแล้วกู
อ้วน
ดูแลตัวแล้ว
กูหมายถึงว่ากูจะให้มึงรักสุขภาพกูไม่ได้หมายถึงว่ากูจะต้องมึง
มึงก็ตายก่อนกูอยู่แล้ว
มึงรู้ได้ไง
ถ้ากูขับรถกูเอาฝั่งมึงเข้าอยู่แล้วไม่เอาฝั่งกูเข้าหรอก
อะไรของมึง
ถ้านี่นั่งกระบะหลังอะ
เทเลยเทกระจาดเลย
มีเม้ง
สวยสวยสวยตาลาสวย
เนี่ย เขาต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองต้องแบบดูแลตัวเองไงรักสุขภาพไงใช่ปะ
แต่ทีนี้แวะไปนอนอีนี่ดีกว่าวะ คิดถึงเพื่อน
ไปดิ
เขาเลิกคบแล้วยังจะไปอีก
เออ แต่ละแน่
หวาย
รักเลย แต่หนูว่ารักมัน
แมงวันลงแล้วเล่าอ่ะกลัวไม่กินที
วัน
โอ้เทไปไหนเขียนไว้ไหนคิ้วอ่ะ
นี่
เอ้า
รอบมึง
ไม่อะ
รอบมัน
ตบไม่อะ
อุ้ยทำหน้า
หนักหมดเลย
เนี่ยนานละนานละ
ทุกวันว่าหักขากับคอ
ตบไม่อะ แต่ไม่ดี
แต่หมอหุ่นก็ทำสวยนะน่ะ
อืม
เนาะ
เออหน้าไอ้ควร นะ
ไม่เอาสิ่งนี้ไม่เอา
เฮ้ยแต่จมูกมัน
เบงมาป่ะเบงมาป่ะ
เออจมูกมันสวยนะน่ะ
เบงเอามาไปเบง
ไม่เอาอะ
หน้าก็เรียวเรียวน่ะ
เดี๋ยวหนูจะถือตังค์มาหายายหุ่น99 บาท
อ้าวเดี๋ยวนี้
ค่าคู
ทำจมูกให้กูหน่อย
ค่าคู
ตุ้ง
เดี๋ยว นี้อีเฟิร์สไม่กล้าเทียบเลยเนาะเทียบไปเลย แท็กขายเลยวะล่าสุดเนี่ย
ฮะ แง่
ได้เพื่อนไหมอีเฟิร์สอะ ข้าวขาหมู อีเฟิร์สอะ เฟิร์สขายข้าวขาหมูในกล่อง
ไอ้วันติ๊กต็อกมึง
เกมน้อยเกม
แล้วคิ้วส้นตีนเลยยาวขนาดนั้นน่ะ
เกมไหนดอก
เล่นมือกีตาร์ไง
พักหลังนะ กดไล
อ่ะอ๋อ
เขากำลังจะมีความสุข
ค์ให้ไอ้นิวเยอะมากเลย
แล้วก็ ก้อยนะ
ชอบมันเนาะ
ก้อยนะ
โอเค
นี่ก้อยใช่ปะ
นิวนิสัยดี
เอ๊ะเมื่องานอะไรที่
เนี่ย
เบิร์นเบิร์น
ไปที่หอมแก้มมันนะ
นิวเข้ากับคนได้ง่าย
ทางไหนวะ
ที่แกกับเมียแกทะเลาะกันอะ
คอกไง
ที่กลับมาจากไม่ใช่ที่กลับมาจาก
ใช่ไหม
น้ำตก
น้ำตก
เห็นไหม
แหละ
แล้วก็เห็นไหม
ที่หอมแก้มแล้ว
หลายช็อตหลายช็อต
แป้งแป้งอะตาล่า
นั่นแหละที่ไปเที่ยวคอกกันอะ
เนี่ยเยอะไหม
เนี่ยตาล่าเปื้อนเนี่ย
ที่ไปเที่ยวคอก
เนี่ย
เนี่ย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 
กันอะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรื่องไม่ได้ตั้งใจจะหึงหรอก
โอ้โห
หาไม่เจอ
18
พี่ก็ไม่รู้หรอกว่า
หาไม่เจออยู่กระเป๋า
มันรู้จักกัน
เอาละ
ที่สักเหล็กไงบ้านเอฟอะ
แล้วกูขี่รถมาแข่งกับตีกูหายไปเลย
อืม อยู่ๆมาก็มากระซิบกระซาบอ่ะกูก็อะไรอยู่เอาตีนสะกิดนิดนึง
กูก็งงงอยู่ตอนนี้ กูบอกขยับเสื้อตะกี้นะไม่รู้หล่นหายแล้วป่ะ
เม้ง ไหนพี่ไม่หน่อยสิ โจมันเครื่อง
ไอ้
มึงมาเปล่า
พี่แน่เลยวะ
งอนตุ๊บตุ๊บ
คิดในใจ ไปทะเลาะกันขึ้นมากูจะห้ามยังไงดีกูก็เมาพอกูเด้อ
กูก็ไม่ได้แวะไหน
ก็รอไอ้ท็อปโทรไอ้ท็อปไง
เอาใส่กันเสื้อมา
แล้วก็เมาตั้งแต่น้ำตกแล้วอ่ะ
มีมิ้งน่ากลัวเนาะ
อืม
ไอ้จักไปไหม
ว่ามึงล้วงหล่นอ่ะ
อืม
มีจักไหม
มีดิ
มีจากกระเต้นดึกดึกดึกนะ
มีไอ้แมนนะ
มีแมนดุก
แหม
มีน้องแมนน้องแมน
ไปทานในห้องนู้นปอน
ที่หนูจุกท้องที่เป็นกรด
ป่ะ
เออกดเลยย้อน
แก๊สอะ พอกินโซดาเข้าไปปุ๊บโอ้โหลง
โล่งใช่ไหม
แต่เมามันเมามากเลยนะ
ไปตามพาตาม
หนูจะตาย
โอ้
ไปหา
จริงนะวันนั้นมาจุกไปหมดเลย
ไป ไม่ใช่นี่พาไปเยี่ยวตรงไหนข้างร้านค้าตรงไหนไม่รู้
ล้วงหล่นตรงนี้แหละ
แย่ไหมคุยกับพี่โย
เออก็
มึงได้แกะกระดุมอะไรบ้างปะ
มันไม่สนุกอ่ะเข้าใจปะมันคนมันเยอะเกินไปมันแน่นกัน
ไปเดี๋ยวพาไปดูกุญแจบ้านอ่ะ
มันแน่นเกินไง
แน่นแน่น
มาลุก
โง่อีกนางโง่อะ น้องโง่ โง่จริง
เดี๋ยวโง่อีนั่นแหละ
พี่แม่ไอ้ แม่นั่ง
อะไรไปเปล่าไปดูกุญแจ
มาเมื่อวานเนี่ย
คิดถึงเหมือนวันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย
แค่ดังปุ้งนะ
มาเมื่อวานนี้
คุณแจหล่นดัง
พี่แม่เจอมันบอกว่าโอ้โหคิดถึงมันเป็นไงบ้างอยู่ในเมือง
ไปงอ
เอาถือ
เลย
มันก็สบายดี
ปอนนั่งรอแป๊บนึงพาพี่ไปดูกุญแจก่อน
ไปไหนกันนะ
กุญแจเย็น
กุญแจบ้านดอก
เยยยยยยย ยีเหี้ยอะไรวะเยโยหาย
เอา งัดเลยสิ
แหมไปเย็ดกันก็บอกน้องปอยไปดี
เฮ้ยหมอละ
สวย
ๆเพื่อนกันเย็ดกันดีมันดี
อ๋อ ไอ้เหี้ยปอ
จริงไหมเนี่ย
โอเคเสร็จยัง
อ่ะ
เสร็จยัง
ไปแล้ว
โอเค
เอาไปเรือเสีย
น่ะ